เนื้อหาวิดีโอทั้งหมดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละครและเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติ มิได้เจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหายใดๆทั้งสิ้น
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
เข้ามาเลยค่ะ ชินยังไม่ตื่นเลยจ้าทำไมวันนี้มาเช้านักล่ะ นิดหน่อยครับ พวกเราตั้งใจว่าจะไปโรงเรียนเป็นคนแรกของห้องครับ แหมขยันจริงๆ หวังว่าคงไม่ใช่แค่วันเดียวนะ ชินตื่นได้แล้วไปโรงเรียนกัน เราจะไปคนแรกของห้องไม่ใช่เหรอ เพิ่ง6 โมงเองยังไม่ต้องรีบหรอก เรามาเช้าขนาดนี้เลยเหรอ ขอนอนอีกครึ่งชั่วโมงนะ ยังไงคนอื่นก็ยังไม่มาหรอก ก็ได้ ฉันจะเล่นเกมรอแล้วกัน
Many hours later.
คนแรกของห้องมาแล้ว คนแรกอะไรกันรู้ไหม นี่กี่โมงแล้ว สายประจำเลยนะ พวกเธอ อะไรกันนี่ยังไม่8 โมงเลยไม่ใช่หรือครับ ขอโทษนะพาสต้า ฉันลืมไปว่านาฬิกาที่ห้องช้าไป1 ชั่วโมง อย่างนี้พวกเราก็มาสายเต็มๆเลยนะสิ
ทุกคนฟังทางนี้ครับ ฟังทางนี้ดีๆครับ ฟังนะครับ
การคบเพื่อนมีผลต่อชีวิตมาก ดังสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่า คบคนพาลพาลไปหาพิษคบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล หมายความว่าหากคบกับคนไม่ดี เขาจะพาเราให้ตกต่ำลง แต่หากคบกับคนดีก็จะได้รับผลดีตามมา เมื่อเลือกคบเพื่อนควรคิดไว้เสมอว่า เพื่อนเป็นอย่างไร เราก็เป็นอย่างนั้น เพื่อนที่น่าคบหาคือคนที่รู้หน้าที่ เมื่อถึงเวลางานก็ตั้งใจทำอย่างขยันขันแข็ง เมื่อถึงเวลาเล่นก็เล่นอย่างสนุกสนาน นอกจากเลือกคบเพื่อนดีแล้วควรทำตัวให้เป็นเพื่อนที่น่าคบสำหรับคนอื่นด้วย หากเรามีเพื่อนที่ยังเหลวไหลและไม่รับผิดชอบอยู่ ควรช่วยเขาปรับปรุงนิสัยให้เป็นคนขยัน มีความรับผิดชอบ และเป็นเพื่อนที่ดีของทุกคน
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกัน episode ต่อไปนะคะ